ถ้าเสียงข้างใน มันเรียกหาแต่ความแม็กซ์พันสุด บิดให้สุด ปลดปล่อยให้สุด เล่นให้สุด มันให้สุด กล้าให้สุด ไปให้ไกลกว่าที่เคยสุด บ้าให้สุด ดื่มด่ำให้สุด สุขให้สุด แล้วตามหัวใจไปให้สุด ออกมาแม็กซ์พันสุด เพื่อชีวิตขีดสุดพันแม็กซ์ Are you Max? Yamaha Max Series.
ฝากกดไลค์ Subscribe See First แล้วก็กดสั่นกระดิ่งด้วยในช่องของ Yamaha Society Thailand นะครับ